ก็มากราบเสียงเรียกน่ารักจัง
สวัสดีค่ะทุกๆคนเนาะค่ะ มาพ้อกันอีกตามเคยนะคะ ช่วงเวลาเบรกที่สองเนาะ หลังจากเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้ว นี่แหละค่ะ สิ่งที่ได้เล่าไปก็คือเกี่ยวกับการเฮ็ดงานเนาะ ที่ผ่านมา แล้วก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายในการเฮ็ดงานของอาทิตย์นะคะ ก็ได้มานั่งคุยกันนิดจักหน่อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เมื่อย เมื่อย ให้จ่มแน่เนาะ บ่ไหว เมื่อยแฮงนะคะ เมื่อยจนนอนได้แล ลางเทื่อนั่น แล่นนำเครื่องกับแล่นกับขนมนี่พอๆ ปานกัน <laughs> ผู้ใดถามว่าเฮ็ดงานโรงงานเป็นจั่งใดเนาะค่ะ ก็ได้เว้าไปในคลิปแล้ว มุ้ยจะบอกตรงๆ ว่าเฮ็ดงานโรงงานนี่ต้องพยายามนะคะ พยายามสะสมกำลังหลายๆ ถ้าบ่มีกำลังวังชานะ เฮ็ดงานโรงงานบ่ได้ เฮาต้องใช้ความเร็ว แล้วก็เฮาต้องใช้พลังงานหลาย เพื่อหยัง เพื่อยกปาเลตนู่นนี่นั่นหลายอย่างแฮงทุกคน บ่แม่นทันใดทันว่า เฮาเข้ามาปุ๊บนี่สิเฮ็ดได้เบิดคู่อย่าง มันต้องทดลองนะคะ มุ้ยเข้ามาทีแรกๆ เนี่ย โอ้โห ยกปาเลต ไข้ 2 อาทิตย์ <laughs> ไข้ 2 อาทิตย์ทุกคนคะ มันบ่แม่นว่าน้ำหนักน้อยๆ บางปาเลตเนาะที่ใช้ๆ กันอยู่นั่น เขาเฮ็ดจากไม้สดเด้ทุกคน บาดนี้ความหนักของมันอยู่ระหว่างเป็น 10 กิโลก็มี ลางอันนะ บ่แม่น 5 กิโลเด้ 10 กิโลก็มี ดึงจนหัวปั่นเนี่ยว่า บาดเวลาใช้แต่ละมื้อนี่ เฮาดึงลากดึงลากนี่ บ่ต่ำกว่า 30-40 ปาเลตต่อมื้อ ดึงทกดึงทก เทิงเอว เทิง บ่ง่ายโลด เทิงไหล่เฮาจั่งซี้ แขนขาเฮานี่ มันต้องใช้กำลังหลาย ต้องเพิ่มพละกำลัง กินข้าวกินน้ำนี่บ่ต้องถามถึงนะคะ เทถาดลงถาด เทถังลงถังนะคะ แบบกินต้องกินให้อิ่ม นอนให้หลับ บ่ฉะนั้นแล้วเฮ็ดงานทางนี้บ่ได้ ผู้ใดคิดว่าสิเข้าเฮ็ดงานโรงงานนี่ก็คือต้องใช้ดุลพินิจพิจารณาดีๆ เพราะการที่เฮาเข้ามาเฮ็ดงานโรงงานนี่ มันมีประเด็นที่เฮาต้องเรียนรู้ก็คือเรื่องภาษาเน้นๆ นะคะ แล้วก็สองคนที่เฮ็ดงานนำเฮา มันสิเข้าขากันบ่นะคะ อย่างอื่นเฮาก็สามารถพัฒนาไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ แต่เรื่องกับเฮ็ดงานกับคนนี่เฮาต้องเปลี่ยนดีๆ นะคะ เบิ่งดีๆ พร้อม บ่ทันได้ทันไปจ้วงกันเด้ค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าจิ้มตากันปุ๊บแม่นไล่ออกอย่างเดียวนะ บ่แม่นว่าเขาไล่ บ่แม่นว่าเฮานี่ไล่เขาออกเด้ เขาน่ะสิไล่เฮาออกนะคะ นี่คือกรณีสำคัญเนาะค่ะ มุ้ยก็ได้มานั่งเว้าทักทายกันแต่ละมื้อหน่อยๆ นะคะ บ่ได้มานั่งเว้าหลาย ข้างหลังกับหมู่นะคะ ผู้หนึ่งคนประเทศฟิลิปปินส์อีกผู้หนึ่งเว้าภาษาฟิลิปปินส์ได้เป็นคนชาตินี้นะคะทุกคน เออ นี่ล่ะมันก็มีหลายภาษาบ่แม่นแต่ภาษาอังกฤษนะคะ แต่อยู่ทางนี้เขาใช้ภาษาดัตช์เป็นหลักเนาะภาษาเนเธอร์แลนด์หรือภาษาดัตช์นะคะทุกคน ระบาดนี้ถ้าผู้ใดถามว่าอันมาเฮ็ดได้เลยบ่อย่างสำคัญเนาะเมื่อก็บอกไปแล้วเนาะจากคลิปเบื้องต้นก็คือว่าถ้าเราอยากจะเฮ็ดอีหลีเนาะหนึ่งมันต้องมีคนค้ำประกันให้เรา ด้วยที่อยู่อาศัยเราต้องพร้อม ถ้าเราบ่มีที่อยู่อาศัยนะคะแล้วก็บ่มีความรู้เรื่องภาษานะคะ หลักการของเขาเนาะเขาสิบอกไว้ว่าให้จบกี่หัวข้อนะ ไปเรียนของเขาโดยตรงว่าง่ายโลดก็คือให้จบฮอด16 ปีนะ เรียนภาษาของเขานะเขตที่เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะกำหนดการของเขาให้ช่วงนั้นนะคะ ทุกคนมันสิต่อคำแล้วก็ขยายความได้หลายกว่า แล้วก็คืออีกอย่างหนึ่งเนาะก็คือมากกว่า400คำนั่นเราสามารถปะติดปะต่อได้เป็นความหมายออกมาได้นะคะตั้งประโยคบอกเล่าได้นั่นแหละคือการที่เรียนรู้เขาอยากให้เรารู้จักพัฒนาตัวทั้งนี้ แล้วก็ไปไสมาไสให้สามารถช่วยเหลือตนเองได้เนาะค่ะ อย่างอื่นนั่นก็คือจั่งเฮารู้ๆกันเนาะอยู่ทางนี้เขาบ่ได้เบิ่งหน้าไผทั้งสิ้นเด้เจ้าสิเป็นไผก็ตามข้อยก็ก้มหน้าก้มตาเฮ็ดของข้อยไปขึ้นรถจั่งซี้ก็แค่สวนทางกันลางคนน่ะถ้าบ่รู้จักมักจี่กันอีหลีเขาสิบ่ทักเราเป็นเด็ดขาด เขาก็สิเสยของเขานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนาะการเรียนรู้ก็ Yeah, you can, you can. หมู่เขาก็มากินข้าวนะคะ <laughs> ถึงเวลา And how are you today? Yeah, but it's okay. <laughs> You still can talk. Why not? หมู่ก็มากินข้าวเนาะมื้อก็เว้าฝอยแตกอยู่ผู้เดียว อีกผู้หนึ่งก็เงียบซะเหลือเกินนะคะ เอาละค่ะทุกคนเนาะจังใดก็ตามเนาะความรู้รอบตัวนี่เฮาก็พยายามรักษากันเอานะคะ หาเอาเนาะค่ะผู้ใดอยากได้อิหยังทางใดก็ต้องหาเอา เพราะว่าบางเทื่อนั่นถ้าเฮาบ่รู้จักคำว่าแสวงหานะทุกอย่างมันก็อยู่คงที่ของมัน แต่ว่าโตเฮานี่ต้องพยายามนะคะปีนป่ายเพราะหยังเรื่องอายุนี่ล่ะแล้วก็เวลานะคะบ่เคยคอยท่าไผต้องเร่งกับมันทุกฝีก้าวเลยล่ะอ่ะดื่มกาแฟต่อจักหน่อยทุกคนค่ะใกล้ถึงเวลายังพี่ก้อย
ใกล้ละ5 นาที
อีก5 นาทียังทัน
3848 58ครบ20 นาที
ดีมื้อนี่มีคนนับเลขให้ <laughs> มาตอนใดไว้ตอนใดมีคนบอกนะคะ Yeah, the last day already, so.
No, cleaning.
Ah.
Welcome machine แบบเนี้ย Welcome machine.
C12.
C12. It's wet? No.
C12.
It's wet.
It's
It's dry.
Clean is to clean.
Clean with water, everything.
Ah, that means you have to
Open everything.
C12.
No, they call the last day is always have to be like that for the next week.
I know, because we are finished product.
The product.
The product finished, we change a new product, so that's why I have to clean with the water.
Yeah.
I need to know also which one. But here inside Cisco, where I work, I saw with her.
You C2, not C12.
Evening. C2, C3.
C
Yeah, I mean C12.
C12, yeah.
นี่คือเว้าถึงเรื่องงานนะคะ ทุกคนอย่าสงสัยเด้อ
End of the week, no, they don't clean with water. Clean dry clean.
Yeah.
But when finish the product, yeah, then we have to clean with water.
Yeah, that
Are you work?
The open the machine, yeah. Open the machine, you open everything out, you know.
And
แต่ละคนเริ่มแล้วนะคะ
Stop, stop. The stop.
That's normal.
Yeah.
That's normal stuff.
Yeah.
If don't have stuff that you are not working. <laughs> Complete stay at home. <laughs> No, yeah, the last day I had to be like this, but today on C3 is don't have to clean up.
No.
Just only blow things.
Yeah.
No. There, only clean with water.
Yeah.
When we are finished the product, we change new product.
Yeah, you have to change to another product.
Change the product, yeah. If we don't change the product, in the weekend we only dry clean.
Yeah.
No water.
Yeah. แต่นี่มันเปลี่ยน product นะมันถึงต้องใช้น้ำ
Yeah. With us 80 pallet. 88 pallets, so don't worry for now on. For next week. Next week maybe on maybe Monday or Tuesday, I don't know. We're gonna clean it. Yeah, but we are working for just only 3 days, eh? Next week.
Are you sure?
I think so.
No, the week after.
Next week.
Next week full week, but the week after only 3 days.
I have to look again. Yeah, I have to look again because
So we have 2 day, we have 2 day holiday, so we only work 3 days.
Special day.
Yeah.
So โอเคทุกคนคะนั่นล่ะได้คุยกันกับหมู่กับพวกแหน่จักหน่อยแล้วก็ได้เตรียมตัวแล้วนะคะสิไปแล้วไว้พบกันคลิปหน้าเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวแล้วนะคะจังไดก็ตาม อยากได้หยัง อยากเฮ็ดหยังหรือว่าเฮาอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับอีหยัง ต้องฟ้าวตั้งแต่มื้อนี้นะคะ อย่ารอให้วันเวลา pass by บ่คือซั่นเฮาก็เบิดแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอตัวแล้ว บ๊ายบายค่ะทุกคน ไปแล้ว ไปแล้ว
บ๊ายบายค่ะ